เรื่องการประท้วงค่ะ หลังจากที่ตำรวจนะคะไปยิงชายผิวสีนะคะที่รัฐวิสคอนซินจาคอบเลคค่ะ หลังจากที่เขาถูกยิงตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอาการสาหัสนะคะ ครอบครัวออกมาบอกว่าอาจจะพิการท่อนล่าง แต่ตอนนี้สถานการณ์ที่ต้องจับตาเนี่ยคุณผู้ชม หลังเกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยิงจาคอบเลกนะคะ ปรากฏว่าในพื้นที่มันมีการชุมนุม มีการรวมตัวกันของผู้ที่ไม่พอใจการกระทำของตำรวจ ตอนนี้เหตุการณ์ดูเหมือนว่าจะลุกลามบานปลาย ประท้วงกันเป็นคืนที่ 3 แล้วค่ะ เหตุการณ์การประท้วงกันล่าสุดเนี่ยมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม การปะทะที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นระหว่างผู้ประท้วงกับอีกหนึ่งกลุ่มบุคคลที่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่มีอาวุธ ได้รับมอบหมายให้ดูแลบริการสถานบริการน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ ปะทะกันจนมีผู้เสียชีวิต รายงานเข้ามาเนี่ยเสียชีวิตไป2ศพ แล้วมีคนบาดเจ็บอีก1ราย อาการสาหัสด้วยนะคะ ก็เป็นการรายงานเข้ามาว่าตอนนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันลุกรามบานปลาย หลายคนกลัวว่ามันจะไปหนักขนาดเหมือนตอนจอร์จฟลอยด์หรือเปล่า ตอนนี้ถ้าไปดูกันความเคลื่อนไหวล่าสุดของโดนัลด์ทรัมป์หลังจากที่ความรุนแรงเกิดขึ้นการปะทะกันเกิดขึ้นทรัมป์สั่งนะคะ ส่งตำรวจรัฐบาลกลางไปที่เมืองเคโนชา รัฐวิสคอนซินที่เกิดเหตุแล้ว สั่งลงไปดูไปควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ความเคลื่อนไหวในทวิตเตอร์ของทรัมป์ค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ทวิตเตอร์นะคะ บอกว่าจะไม่ทนกับการปล้นชิงวางเพลิง ความรุนแรงและความไร้กฎหมายบนท้องถนนของอเมริกา แล้วก็เจ้าตัวบอกว่ามีการพูดคุยกับผู้ว่าเอเวอร์สนะคะ ซึ่งเป็นผู้ว่าที่ให้การดูแลรัฐวิสคอนซินเนี่ยแหละ ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ ตอนนี้ตกลงรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางแล้ว เจ้าตัวได้ส่งตำรวจรัฐบาลกลางลงไปที่เมืองเคโนชา เพื่อที่จะฟื้นฟูกฎหมายความเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ทวีตไม่นาน ความเคลื่อนไหวของผู้ว่าการรัฐวิสคอนซินนะคะ ก็บอกเลยว่าตอนนี้มีทหารกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิ 500 นาย ลงไปในพื้นที่เพื่อสนับสนุนดูแลประชาชนค่ะ